คุณเคยได้ยินตำนานของเทพปีศาจผู้เฝ้าป่าโบราณบ้างไหม ว่ากันว่าในป่าลึกกลางหุบเขาลึกลับ มีเทพองค์หนึ่งนามว่าฮานาโนะคุมะ ที่คอยพรางกายระหว่างต้นไม้ และจับผู้หลงทางไว้กับความมืดมิด ใครหลงเข้าไปแล้ว มักจะไม่มีวันกลับออกมา ชาวบ้านเล่าว่า ฮานาโนะคุมะมีร่างกายสูงใหญ่ ดวงตาลุกโชนราวถ่านไฟ ใบหน้าของมันปกคลุมไปด้วยมอสและหนามแหลม และเสียงร้องของมันดังเหมือนเสียงลมพายุผสมกับเสียงกระซิบแหบต่ำ บางคืนในช่วงเดือนมืด จะมีเสียงหัวเราะแปลกๆ และเสียงฝีเท้าลึกลับดังไปทั่วทั้งป่า ใครที่สบตากับมัน แม้เพียงชั่วขณะเดียว จะรู้สึกเหมือนถูกดึงวิญญาณออกจากร่าง ตำนานบอกว่า หากคุณถูกเลือกโดยฮานาโนะคุมะ คุณจะหายไปตลอดกาล และร่างกายของคุณจะหลอมรวมกับรากไม้ในป่านั้น เป็นส่วนหนึ่งของความมืดนิรันดร์ จนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ว่าฮานาโนะคุมะยังคงอยู่หรือหลับใหลอยู่ใต้เงามืดของป่า บางครั้งยามค่ำคืน ถ้าคุณตั้งใจฟัง คุณอาจจะได้ยินเสียงหัวเราะแหบพร่านนั้นดังแว่วมา คืนนี้ถ้าคุณบังเอิญเดินผ่านป่า อย่าลืมเหลียวมองข้างหลังคุณด้วยล่ะ